Bonjour สวัสดีค่ะ สวัสดีวันนี้เช้านี้สวัสดีที่จังหวัดเลยนะคะ วันนี้จะพาไปชมผลงานที่ทำไว้นะคะ ผลงานที่ปลูกไว้ แต่ตามมาเลยค่ะ หลังจากที่ทำมาประมาณ2 เดือนนะคะ ตอนนี้เห็นผลแล้ว ให้ดูนะคะ ชมสวนนะคะ นี่สวนพริกนะคะ ปลูกพริกนะคะ มีต้นพริกนะคะ โตแล้วสวยมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ มีพริก มีข้าวโพด แล้วก็มีแตง แล้วก็มีถั่วฝักยาวดูนะคะ จากที่โดมที่ทำไว้เป็นไม้ไผ่นะคะ ปลูกเสาวรส แล้วก็ตอนนี้แซมด้วยถั่วฝักยาว สวยงามมากเลยค่ะ อยากให้ท่านผู้ชม และแฟนคลับทุกๆท่านนะคะ มาติดตามนะคะ เห็นไหมคะ สวยไหมคะ สวยแล้วทนามภูมิใจเสนอค่ะ ตามมาชมเลยกันเลยค่ะเราก็ให้ดูถั่วฝักยาวนะคะ วันนี้ว่าจะมาเก็บถั่วฝักยาวนะคะ สวยไหมคะ สวยมากๆเลยค่ะ เราดูมุมนี้นะคะ ข้างล่างนี้ก็จะปลูกผัก ด้านล่างนี้นะคะ จะปลูกผักเป็นผักชีฝรั่งค่ะเพาะเมล็ดไว้แล้ว นี่นะคะ อาจจะมีแสงเงาเงานิดนึงนะคะ นี่ผลข้างเคียงจากถั่วฝักยาวของเรานะคะ สวยไหมคะ สวยมากๆเลยค่ะ ยาวมากๆเลย นี่เดี๋ยวจะเก็บให้ชมนะคะ เดี๋ยวดูไปก่อน นี่ยังไม่เก็บ อันนี้ปลอดสาร 100% นะคะ ออร์แกนิก 100% เลยค่ะ ไหนดูซิเก็บดูลึกทานให้ดูนะคะ <laughs> หวานมากๆเลยค่ะ สดจากต้นนะคะ หวานมากๆเลยถั่วฝักยาวฝั่งนี้ก็เต็มเลยนะคะ ฝั่งนี้ก็เยอะมากเลยค่ะ Look, oh my god ถั่วฝักยาวสวยงามมากๆเลยค่ะ แล้วก็ให้ดูนะคะวันนี้ แสงมันหมุนนิดนึง อันนี้เสาวรสนะคะ เสาวรสกำลังโตนะคะ เดี๋ยวก็คลุม โครงสร้างทั้งหมดแล้ว เสาวรสก็โตแล้ว อันนี้ก็เดี๋ยวอีกมุมนี้นะคะ ให้ดู แสงมาฝั่งไหนเนี่ย ด้านหลังนะคะ นี่ก็เป็นโดมอีกอันใหม่ ที่เพิ่งทำเสร็จไปแล้ว ฝั่งนี้ก็จะมี ปลูกนะคะ บวบหอม บวบเหลี่ยมนะคะกำลังขึ้นเลยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวให้ชมนะคะ เจอแต่ถั่วฝักยาวค่ะ อีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ บวบเหลี่ยมขึ้นมาแล้ว ลูกทราม ภูมิใจเสนอ นี่เพิ่งโตค่ะ ยังต้นไม่โตมาก ยังไม่แข็งแรงมาก ต้นยังไม่เต็มที่ กำลัง ขึ้นข้างบน แล้วก็ มีเยอะนะคะ บวบก็ยังมีเยอะอยู่ ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ให้ชมนะคะ ทั่วๆ เดินไปนะคะ สวยไหมคะ เพื่อนๆ แฟนคลับ สนใจ inbox ทักมาได้นะคะ วิธีการทำ ไม่ยากทุกคนทำได้ เพื่อนๆทุกคนทำได้นะคะ อันนี้ก็มีถั่วฝักยาวอีกแปลงหนึ่งที่แบบ ต้นเหลือนะคะ จากที่เอาใส่ให้ดอมไม้ไผ่ สวยงามจริงๆเลยค่ะ อยากให้เพื่อนๆได้ดูว่า สวยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวกำลัง จะเก็บไปให้ดูดีกว่า Look, it's so long, it's so beautiful. ยาวมาก ตึ๊ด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 กี่เมตรเนี่ย เดี๋ยวให้ดูนะคะ ฝั่งนี้ ยังไม่เรียบร้อย ให้ดูมุมนี้ดีกว่า ให้ชมนะคะ สวยไหมคะ เพื่อนๆได้ดูด้วยสวยไหมคะ เดี๋ยวจะให้ ชมเก็บถั่วด้วย ลุกถั่วฝักยาวนะคะ สวยมาก อันนี้ยังเล็กอยู่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เก็บได้ อันนี้เก็บได้แล้ว เก็บได้แล้วค่ะ เห็นไหมคะ ทานไม่หมดแล้วค่ะ เยอะมากเยอะจริงๆ อยากให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ เดี๋ยวแสงไม่ชัด นี่ค่ะ ว่าถั่วเนี่ยสวยแค่ไหนสดแล้วกรอบแล้วก็หวานด้วย ให้ดูแบบนี้นะคะ ยังไม่หมดเลยแขนยาว It's so amazing เดี๋ยวเก็บอีกต้นหนึ่งนะคะ เก็บอีกต้นอีก 2-3 ฝัก เอาไปทำกับข้าว นี่ทำอะไรทำส้มตำ ส้มตำถั่วฝักยาว หรือไปทำซุปถั่วฝักยาว อาหารอีสานมาเราทำซุปถั่วฝักยาวก็ได้นะ ซุปแล้วก็ส้มตำ ส้มตำถั่วฝักยาว แซ่บอีหลีจะบอกให้ แซ่บ โอเค ก่อนจะกลับจะพาเดินไปชมอีกรอบนึงนะคะ ไปใต้โดมอีกรอบนึง เดี๋ยวถ้าอีกสักเดือนหน้าเนี่ยกำลังปลูกอยู่มี ถั่วพลูยาวนะคะ ถั่วพลูยาว แล้วก็ มี ฟักหอมลูกกลมๆนะคะ สีเขียว แล้วก็บวบเหลี่ยม บวบหอมกำลังขึ้นค่ะ ยังไม่โตมาก เอา รู้สึกภูมิใจมาก ตัวเองปลูกได้ แล้วก็ จากออร์แกนิก เป็นปลอดสาร ใส่ ปุ๋ยคอกนะคะ ที่ใส่ไปเป็นปุ๋ยคอก แล้วงามจริงๆเลยค่ะ เวลาเราทานอะไรลงไปเนี่ยค่ะ มันปลอดสารเรารู้สึกว่าเวลาเราจะ รับประทานหรือหยิบอะไรเข้าปากเนี่ย ไม่ต้องมีกังวลห่วงว่าอันเนี้ยจะมีสารเคมีไหม เพราะว่าเราปลูกเอง เราก็จะอยากให้เพื่อนๆนะคะ มาปลูกด้วยกันค่ะ เพราะว่า มาปลูกทานเอง เพราะว่าไปซื้อที่ตลาดเนี่ย มันไม่สดแล้ว มันไม่สด แล้วก็มันมีสารเคมีเยอะ แล้วจากเราทำเองเนี่ย มั่นใจเต็มร้อย ล้านเปอร์เซ็นต์เลยค่ะว่า สิ่งที่เรารับประทานเข้าไปเนี่ย จะปลอดภัยนะคะ แล้วก็อร่อยจริงๆค่ะ สดใหม่เก็บทานได้ทุกวันที่สวนนะคะ แล้วก็คลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วครั้งต่อไป อาทิตย์นี้นะคะ จะลงคลิปอีกที จะพามาปลูกทุเรียนนะคะ ทุเรียนออร์แกนิกค่ะ โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม คุณนายระเบียบกินเที่ยวทั่วไทยไปไกลทั่วโลกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อ้าว บ๊ายบาย